สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน ลูกๆแจ้งวิทยาทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูพี่เนตรจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการคมนาคม เรื่องประโยชน์และอันตรายจากการคมนาคมค่ะ เด็กๆลองไปฟังดูนะคะ ว่าประโยชน์และก็อันตรายมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ
ประโยชน์ของการคมนาคมข้อที่ 1 สะดวกต่อการเดินทาง ลดระยะเวลาในการเดินทางค่ะ ข้อที่ 2 สะดวกในการขนส่งสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะทางเรือ ทางเครื่องบิน ทางรถ ประหยัด รวดเร็ว และก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
อันตรายจากการคมนาคมค่ะ 1. เมื่อเราใช้รถเป็นจำนวนมากบนท้องถนนนะคะ จะทำให้เกิดรถติด แล้วก็ทำให้เราเสียเวลาในการเดินทางค่ะ
2. ทำให้เกิดมลพิษจากกลุ่มควัน ซึ่งเป็นอันตรายต่อการหายใจของมนุษย์เรา 3. ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ ในการเดินทางได้ เช่น ทางเรือ ทางรถยนต์ และทางเครื่องบินค่ะ
อุ๊ย น่ากลัวไหมคะ อันตรายจากการคมนาคม อย่าลืมนะคะเด็กๆ ต้องระมัดระวังตัวเอง แล้วก็บุคคลในครอบครัวด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูพี่เนตรใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ